สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
ครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็ต้องกลับบ้านด่วนนะครับผม เพราะว่า น้องนุชนะครับผม ลูกคุณลุงครับโทรมาบอกว่าให้น้องอูมกลับบ้านด่วนนะครับ เพราะว่าจะฉีดวัคซีนนะครับพรุ่งนี้ที่อำเภอสตึกนะครับผม เราก็เลยจะส่งน้องอูมนะครับตอนเย็นวันนี้นะครับผม เมื่อกี้ว่าจะพาน้องคิมโอไปดูน้ำมูลนะครับเลยอดเลยนะครับ เราจะพาน้องโอมกลับบ้านก่อนครับเพื่อจะไปฉีดวัคซีนก่อนนะครับผม ก่อนจะไปก็ นี่ครับผม โอดนะครับผม เอาหาให้เพจก่อนครับ สวัสดีครับเลี้ยงผู้ใหญ่ ครับก่อนเลี้ยง อะไรเลี้ยงก่อนนะครับก่อนเด้อ ใครพี่หน่อย เลี้ยงมาเลยครับ
ก่อนเราจะกลับบ้านก็จะเอาหญ้าให้ผู้ใหญ่ก่อนนะคะ
ครับ
เพราะว่าก็ใกล้จะค่ำแล้วค่ะ
เดี๋ยว อย่าดื้ออย่าซนอย่าเล่นโซ่บ้านนะผู้ใหญ่นะ เดี๋ยว ลูกๆจะส่ง น้องโอมไป หาคุณยายก่อนเพราะว่าน้องโอมอยู่ไปฉีดวัคซีนนะ อย่าดื้อโซ่นะครับได้ยินไหม
ก็จะเป็นหน้าที่ของคุณพ่อนะคะ วันนี้
ผมก็ กำลังหยุดตกนะครับ FC ครับผม อะไรครับน้องที่เราอยากช่วยเหรอคะ ไม่ต้องช่วยหรอกค่ะนี่แหละ เดี๋ยวจะทานเองค่ะ
พี่โอมก็ ไม่ได้ให้ทำงานหนักนะคะ เมื่อเช้าค่ะ ก็ไปช่วยกันตัดหญ้าค่ะ 3 คนนะคะ เพราะว่าคิดว่าพี่โอมจะต้องได้ฉีดวัคซีนเร็วๆนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างลูก ตื่นเต้นไหมครับ
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ
ฮะ
ตื่นเต้นนะคะ ต้องฉีดลูก เพื่อความปลอดภัยลูก เพราะว่า
ฮะ
ป้องกัน ไวรัสได้ลูก
ฮะเสร็จแล้วครับผม
ไปกันเลยค่ะ กลับบ้านเลยค่ะ
ไป
ครับ
รถก็
กันเลยค่ะ
ครับ
จะจอดอยู่ที่บ้านของคุณปู่นะคะ
ที่บ้าน
เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกรถเข้าบ้านไม่ได้ค่ะ
ครับทางเชะครับเข้ามาได้ครับผม เดี๋ยวเสียยูครับพี่น้องเดี๋ยวเสียยูอีก นี่จอดไว้เงี้ย คุณตามเหมาครับผม เห็นไฟกินก็อ่อนอยากกินเหมือนกันนะครับผม เราก็ต้องโยนให้ พอพายกินนะครับผมให้อ่อนอ่อนนะครับผม แป๊บนึงครับลุงเสกแป๊บนึงครับ ครับอ่อน โอ้ครับอ่อนอ่อนนะครับผมอ่อนแล้ว เสร็จกันแล้วครับผม ไปกันเลยครับ ก็จะได้เห็นน้ำมูลอยู่ครับนิดนึงเพราะว่าเราที่ทางที่เราจะผ่านไปก็เห็นน้ำมูลนะครับผม ตรงสะพานที่จะไปบ้านตราดนะครับผม ก็จะเห็นน้ำมูลขึ้นอยู่นะครับผม ว่าจะเป็นยังไงครับผม
ไปกันเลยค่ะ
ก่อนจะถึงบ้านนะครับผมก็แวะจอดให้เด็กๆดูน้ำนะครับผม เพราะว่าอยากมาดูน้ำนะครับไม่เคยเห็นนะครับผม
คิมออมลูกค่ะ ออกมาไกลๆลูกอันตรายนะคะ น้ำเยอะค่ะลูก
น้ำเยอะมากเลยนะครับผม แถวบ้านศาลานี้ ท่วมหมดแล้วครับผม ของพันเปานี้ท่วมแล้วนะครับผมเช่นกันนะครับผม
ดูน้ำนะคะ
เยอะมากเลยครับผม FC นะครับ
สะพานนี้ค่ะ
อันนี้เป็นสะพานนะครับผม ระหว่าง
ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานนะคะ
สุรินทร์กับบุรีรัมย์นะครับผม สะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับผมระหว่างสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับผม
ฝั่งนี้ก็จะไปที่
ลูกไปวังทะลุครับผม
ฝั่งนี้จะไปที่วังทะลุนะคะ ที่มีการจัด
หัวหน้าค้างครับผม
บวชนาคช้างนะคะ ตอนนี้ก็ท่วมจนจะมาถึงถนนแล้วนะคะ
ครับเห็นคุณตะเกียบบอกว่า บ้านของคุณตะเกียบนี่จะเข้าไปไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าน้ำท่วมนะครับผม
โอ
เห็นคุยกั้นวันนี้ครับผมคุยกันกับคุณตะเกียบครับผม บอกว่าจะไปบ้านไม่ได้แล้วครับผมถ้าไปบ้านนี้ต้องอ้อมไปนู่นเส้น อำเภอท่าตูมนะครับผม ให้คุณตะเกียบบอกครับผม
โหไกลนะคะถ้าอ้อมไปค่ะ
ไปนะครับ วันนี้ยังไปได้อยู่แต่ไม่คืนอีกวันสองวัน
ของเรานี่ถ้าท่วมเส้น <laughs> ทางนี้ก็จะอ้อมเหมือนกันนะคะ
ตรงนี้ก็ จะอ้อมเหมือนกันดูครับไปเส้นอะไรเมืองลิงนะครับผมเส้นจอมพระนะครับผมถ้าพูดตรงนี้นะครับผม
แต่ก็ไม่เคยท่วมใช่ไหมควาเลน
เคยท่วมครับอย่างมากก็
ที่ ยังมากแค่ก็จะ
ท่วม ถึงริมน้ำจะถึงลาดยางนะครับ ที่ริมเฉยๆครับที่เคยเห็นมาครับแถวนี้ครับ แถวบ้านตาดนี่นะครับผมน้ำท่วมแค่ลาดยางเฉยๆครับผม
ดูค่ะ ท่วมก็จะถึงยอดต้นไม้แล้วนะคะ ต้นไม้ที่อยู่กลางแม่น้ำค่ะ ตอน หน้าแล้งนะคะเดือนมีนาเมษานี้จะเห็นดินเลยนะคะที่นี่ กลับกันเลยนะคะคุณพ่อ
เดินทางกันต่อครับผม
จะมืดค่ะ
ให้เด็กได้ดูก่อนครับเพราะเด็กอยากดูครับเคยเห็นน้ำครับผม
ไปกันเลยค่ะ
นี่แหละครับดับน้ำครับ FC ครับผม นี่ใกล้จะ
ค่ะนี่นะคะระดับน้ำค่ะ ที่ล้นออกมาจากแม่น้ำนะคะ
ครับน้ำชีครับผม ใกล้จะท่วมแล้วครับนี่ถนนลาดยาง เหลือประมาณ 60-70 เซนนะครับผม นี่ครับข้างทางนะครับผม
นี่เป็นข้างทางนะคะ
นี่ฝั่งนี้ครับนี่
ไหน
ตอนนี้ขาวพลาบเลยครับผมน้ำทะเลนะครับผม
โอ้ค่ะเป็นน้ำทะเลเลยค่ะฝั่งนู้น
ครับ
มืดแล้วนะคะ FC ค่ะมืดแล้วนะคะจะเห็นหรือเปล่านะคะ
นี่ครับน้ำ
โอ้นี่นะคะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้จะเห็นชัดกว่าเพราะว่าฝั่งนู้นจะผ่านกระจกนะคะ
อันนี้ทำอะไรกันเนาะคนเยอะจังเลย
อันนี้เขาทำอะไรกันนี่ทำไมคนเยอะจังเลยคะ
มาดูโอ้กั้นดินไว้ครับผม
โอ้เขากั้นดินไว้นะคะ กั้นดินไว้ไม่ให้น้ำ
เข้ามาครับ
เข้ามา
หาข้าว
หาข้าวนะคะหานาข้าวนะคะ
อ๋อ
โอ้ยใช่ค่ะคุณพ่อแตงค่ะแตง
แตงโมแตงโมแตงโม
กั้นน้ำไม่ให้เข้ามาที่แปลงแตงนะคะ
ครับ
แตงโมค่ะ
เดี๋ยวจะให้ไทยจีดูคนนู้นกลุ่มทางเข้าเห็นแตงโม ปลูกแตงโมกำลังสวยเลยครับผม
นี่นะคะ
นี่ครับตอนนี้ ให้ดูครับ ไม่ให้เข้า สวนแตงโมนะครับผม นี่ครับโอ้กำลังสวยเลยครับดูครับ โอ้
นี่นะคะเป็นสวนของแตงโมนะคะ
ผมชาวบ้านนะครับผม
กำลังจะสวยเลยค่ะกำลังจะสงสัยกำลังจะมีลูกแล้วนะคะ
ก็เลยเอาแมคโคร
ติดลูกค่ะติดลูกนะคะ
มาปั้นดินไว้เนาะ
ค่ะก็จะ กั้นดินไว้นะคะนู่นนะคะ แมคโครค่ะคันสีเขียวๆนะคะกำลังจะตักดินนะคะ กั้นนะคะกั้นน้ำไม่ให้ไหลเข้ามาทาง สวนแตงนะคะ ก็ลุ้นนะคะ ขอให้ปลอดภัยนะคะ สวนแตงโมค่ะ กำลังจะออกผลนะคะ
นี่ครับนาของซีโอครับผม
ฝั่งตรงข้ามนะคะของ ควานเสือควานสิงห์นะคะ CO นะคะโอ้ย
นี่ ท่วมแล้วครับผม
ที่เรามองมาเป็นน้ำทะเลนี่นะคะ
อยู่น้ำทะเลเลยครับ FC ครับเห็นไหม นี่ครับน้ำทะเลเลยนาของซีโอครับผม เพราะว่า เคยเห็นเขามาตัดหญ้าตรงนี้นะครับปลูกหญ้าตรงนี้ครับผม
โอ้ที่ว่ามาปลูกหญ้าใช่ไหมโอ้ค่ะ
ครับผมตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเห็นไหมยังมีรอยหญ้านั่นน่ะ นั่นหญ้า
โอ้ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวนะคะ โอ้เห็นต้นหญ้าอยู่นะคะ
น้ำเหลือสองกอครับผม เหลื
หญ้าเนเปียนะคะ
อหลักฐานไว้สองกอครับ <laughs> โอ้สงสารครับกว่าจะทำได้เนาะ
ค่ะก็สงสารทุกคนทุกๆท่านนะคะที่ถูกน้ำท่วมนะคะ
ครับ ครับก็ เป็นกำลังใจครับผมสู้ๆนะครับผม ก็เป็นภัยธรรมชาติก็ไม่อยากให้เกิดครับแต่ก็ห้ามไม่ได้นะครับผม ครับก็ค่ำแล้วครับขอตัวเดินทาง ไปส่งน้องโอมกันต่อนะครับผม
โอ้ค่ะน้ำนะคะกำลังจะท่วมยอดข้าวเลยค่ะข้าวกำลังจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ
รังเหลืองครับผม โอ้ครับผมเสียดายมากเลยครับผม
เกี่ยวไม่ทันนะคะนี่แบบนี้ค่ะโอ้ค่ะ
ความหวังของคณะเราก็มีแค่นี้นะครับผมคณะก็มีแค่นี้นะครับผมจะได้เก็บเกี่ยวแล้ว
นู่นนะคะขาวๆนะคะนู่นน้ำคงมาจากฝั่งนู้นค่ะ
ครับก็มาจากนู่นนะครับวังบ้านภูดินนะครับผมนู่น เพราะบ้านภูดินกับบ้าน ร้านนี้ก็อยู่คนละฝั่งกันนะครับผมบ้านหนองบัวครับ
โอ้ค่ะ มาแล้วค่ะคุณพ่อนู่นค่ะขาวๆมาแล้วค่ะ
ครับ ครับนั่นนะครับผม โอ้น้ำเยอะจริงๆครับ FC ครับผมนี่ น้ำไหลมายังไม่หมดนะครับนี่ พายุก็จะเข้ามาอีกครับ โอ้ครับผม เห็นแล้วหดหูใจมากเลยครับผม
โอ้ สงสารทั้งข้าวสงสารทั้ง
แต่ของข้าวครับผม
เจ้าของข้าวนะคะโอ้ยค่ะ
แต่ของเราไม่น้ำไม่ท่วมนะครับผมของเราก็
ดูนะคะ
ที่สูงกว่านี้นะครับผม ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็จะค่ำหน่อยครับมืดหน่อยครับ
โอ้เจอเอาหางลงเจอ
ครับ เพราะว่าโทรมาด่วนก็ต้องรีบมานะครับผมก็จะมืดหน่อยนะครับผม
โอ้ไม่เห็นน้องคิมออมเลยค่ะ
โอ้
<laughs> โอ้ยดูโรเจอร์โอ้ ลงมาก่อนโอ้นี่ก็มาต้อนรับนะคะ
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ FC ทุกท่านนะครับผม รับชมกันพอสมควรนะครับผม สำหรับคลิปก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามในช่องพลายกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณคร
สวัสดีค่ะ ขอบัคุณค่
บ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ะ